ไม่ทันอ่ะ เฮ้ยล่วง
ว้าย ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ล่วงจริงๆ นู่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ล่วงตรงไหนอะ ไปชนล่วงเอง
ไอ้คันนั้นที่แกบอกว่ามันแกว่งแกว่ง
อุ้ยดีนะคันนั้นคันนั้นรู้อะคันนั้นตามอุ้ยเฮียกูถ่ายคลิปไว้ได้
ไหนดูดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงตรงตรงสนามบิน
อุ้ยคันอีกคันอืมอุ้ย
เต็ม
แยกคันนะ